กับสบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆพี่น้อง พบพอกับสองบ่าวผู้ไทยเก่าพี่น้องมื้อนี้เฮามาบ้าน นาหว่าพี่น้องมาลกหญ้าพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นห้วยพี่น้อง ห้วยพองพี่น้องครัวครัวห้วยพองพี่น้องเอ้ย ครัวบ้านบ่าวผู้ไทยเลยพี่น้อง ไม้มา มาสู่ใส่พี่น้อง เสามันใหญ่นะพี่น้องเนาะก็เลยบ่หักดอกพี่น้องเอ้ย มันหาสิมาลกหญ้าแต่เช้ากระตูนลกแล้วพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เฮากำลังย่างออกจาก จากทางพี่น้อง เขาก็สิประมาณแล้วพี่น้องเอ้ยดำแล้วก็ได้ลกคือเก่าหญ้าลายพี่น้อง อากาศดีพี่น้องฝนอยากตกพี่น้องมื้อนี้ ตลาดน้อยมาแต่ใส่เด้บัดนี้ โพดโพเนาะ ด้านซ้ายเอาเลยพี่น้อง จากเฮ็ดหยังตลาดน้อยนี่ก็ยั่วขายแต่เด็กน้อยเนาะพี่น้อง โอ้ยบ่ได้เรื่องแล้ว เบิ่งซากการ์ตูนลกหญ้าพี่น้อง ซากการ์ตูนกำลังหญ้าลกหญ้า
งาเราว่าบ่มีผักขะแยงเฮ้ย
ก็แย่งเต็มอยู่
ผักขะแยงมันก็เกิด
จะเฮ็ดหยังวะนี่ เป็นหยัง
สบายดีพี่น้อง ลกงานซะกันได้อพี่น้องเด้อ
เบนซะ เบนคักพี่น้องกินจากสบายดีเพิ่นหัวอยู่ลุ่มเนาะ สบายดีอีกรอบพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลกหญ้าโพดโพพี่น้อง
ลกหญ้าพี่น้องดำแล้วมันยังมีหญ้าอยู่นี่ผักขะแยงตัวนี้เฮ้ย
แม่น
ผักขะแยงหญ้าเราบ่ให้ลกสิลกได้ไดบ่ให้ลกผักขะแยง
ลกหญ้าพี่น้อง ลกหมดทงเลยพี่น้องเอ้ย แม่นหมดแท่นี้นะแต่ว่าหญ้าบ่หลายปี
บ่หลายหลายแต่ให้ให้เดียวนี่ก็ดอกกระเดียยังจังว่าหมู่บ่มีเพิ่นมีผู้เดียว
จะเบิ่งแล้ว
จักแล้วว่าพลาดไปชื่อแล้วพี่น้อง
บ่พลาดก็เป็นนะพี่น้อง เพิ่นลกแต่เฮิงเรื่องก็ได้ซ้ำนี้พี่น้อง ลกสาลีเนาะ
มันหยาหลาย
น้ำก็บ่ถือมากินเนาะ
บ่ได้ชื่อได เจ้าก็บ่ได้เอาบ่จักเขาสิให้สิใช้เขาบ่มีของให้ใช่
กระตุกน้อย
ลูกน้อยก็บ่มี
หญ้าใบเอียนพี่น้อง แม่นบ่
หญ้าผักปอดบ้านข่อยเอิ้น
อืม ผักปอดที่กันแหละไผกะ
สูงงามกว่าหัดเขา
แม่น สังเกตให้นี่พอมันบ่งามย้อนหยังพี่น้องดินทางไหลลงมามันบ่งามพี่น้องคันบ่มี ปกติมันก็งาม หน้าไกลทางบ่ค่อยงามหรอกพี่น้อง ลกซอยกับหญ้าเพิ่นพี่น้องสองคน มาเอาใส่แก้พุ่นก็แล้วเมื่อกี้นี่ ใส่ให้หน้าพี่น้องพุ่น ใส่ก็มีแต่หญ้าได้บ่ใส่ไปลกเด้อ
หญ้า หญ้าหลายบ่
หลายเติบอยู่
อืม
แต่ว่าบนหญ้าเขาบ่ได้ใส่ปานใด
เออคันหญ้านะบ่ต้องใส่คันใส่นั่นสามสิบ
เกลือมัน
เกลือได้นี่
บ่สิลกคือเก่าแล้วมื้อนี้แหละตอนแรกซั่นก็ ฟังเบิ่งดอกพี่น้อง
ก็ลกไปเรื่อยๆนี่แหละ จักข้าวจักแรงได้ซ้ำเพนตึงๆคันบ่เป็นบ่หิว
มีแต่แถวนี้แล้ว แถวกลางก็บ่ค่อยหลายดอกกับตะกร้าแม่นก็เลาะเบิ่ง
แม่น ตะกร้าก็บ่น่าคือเดี๋ยวนี้นะ
บ่ค่อยมี ไปเบิ่งแล้ว
ตะกร้าบ่น่าคือเดี๋ยวนี้นะนี่นี่นะโพด
แม่น อันนี้ธรรมดาดอกอันนี้นะของบ่บูนนะจนปอนลงบ่ได้เนาะ
พบประบูนมีแต่หญ้านี่นี่
แม่น
ปอดลงก็บ่ได้ว่า
ปอนบ่ได้อีหลี
ไปไปเก็บผักกะแยงฟ้าโทษว่า
มีผู้ให้อย่าว่าไร รอกกวิกนั่น ยังหลายอยู่แหละหมองมันกับแถวโพนนะ
หญ้าสิปลากล้วยนั่น
แม่น หลายโพดหญ้านะฟาด มือละให้ก็ยังยาก
สมปีอันนี้นะ
อันนี้อันนี้ไข่ได้หญ้าธรรมดาอยู่อันนี้
อย่าไข่ตัวนี้นะบ่ได้ไข่น้ำไผ่ได้นี่ เล็บมือข่อยกุดบ่ได้
มันก็ลกพอสิบนาทีหรือมือกุดเลยโอ้โหดอกเจ้า
กุดตะกร้า
รู้สึกหิวน้ำแล้วเด่น
ได้ไม่เอาน้ำมาอยู่นะ
หิวน้ำขนาดจะจ่ออยู่
ลืมฝึกเลย พากันมาอันละว่า ตัวก็มาให้เอาเห็ดที่เขาได้หลบ ว่า กระป๋องน้อยได้อยู่ใช่ไหม
สิแล้วอยู่บ่ให้นี่เพศตึงๆแล้ว
มาฮอดเพนดอกเนาะพี่น้อง ลกหญ้ายังสิฮอดเพน
แล้ว
ปานนั้นย่าว่าบ่ให้ลกพักกะแยงเขากับจงไว้ในต้นงามๆมันแหละ
ลกแล้วแล้วจงไปยังเนาะ
เด้นี่งามๆจงไว้ให้นะ
บ่บ่ บ่จงลกยังลกฟาดไปแล้วผักแยงจงยังเนาะพี่น้อง ตอนอื่น
จงไว้ใส่แกงหน่อไม้
จงไว้ไปแล้วมันก็เขามันก็บ่งามเหมือนเก่าแล้ว
โอ้ยดามต้น เด้นี่มันกำลังขึ้นพักกะแยงมันช่ำสิกินยาก
โอ้ผักแยงลายเราแท่นี้มีแต่เบี้ยใหญ่
อืม
นี่ผักแยงอึดยาวนี่ผักแยง
มีแต่ผักกระดิ่ง
เออบ่หาเนาะพี่น้องมันก็บ่มีแล้ว
บ่ได้เลาะทงจักเทื่อ
ต้องใช้บ่ได้เราทงก็บ่ได้
ย่าผืนนี้มันจะผืนอื่นพวก
อืมแหน่เราบ่ได้มาให้นี่จักเทื่อเรา
ย่าย่าย่าหัวนี้ นี่มาบ้องเลย
บ้านนี้สาวการ์ตูนลกคนเดียวพี่น้อง ย่าเพิ่นเมื่อเอาลูกชายพี่น้องเอ้ย ปู่เพิ่นปู่เพิ่น ไปฟังซาพี่น้องฟังเอาป่า ให้บักใหญ่เนาะ นั่นพี่น้องลองลก สังเกตหญ้าพี่น้อง
งานมาไล่ให้แล้วพี่น้องมัน
ประมาณห้าหกไร่แล้วพี่น้องหญ้าก็ได้ในขั้นเต็มอยู่พี่น้องนั่น มีแต่หญ้าได้พี่น้องเอาลกขึ้นเนาะ เพื่อสิลกแล้วเที่ยวขึ้นมาเที่ยวขึ้นมาเมื่อยพี่น้อง หิวข้าวเลยเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย จักสิแล้วหรือบ่แล้วพี่น้อง หญ้ามันลาย สังเกตพี่น้องหญ้า
หาบ่แล้วก้นแล้วพี่น้อง
นี่พี่น้องหญ้า คนก็สิแล้วแล้วพี่น้องแล้วหญ้ายังเมื่อย
นี่น้ำ
หิวน้ำก็หิวข้าวก็หิว น้ำก็มีเนาะลกไปก็มีน้ำอยู่เนาะพี่น้อง กินนั่นแล้ว
แม่
ลกทั้งข้าว
นกเขาสัตว์
ลกข้าวนำพี่น้องเอ้ย ข้าวก็บ่งามพี่น้องเอ้ยข้าวก็
ลกไปลกมาก็ไล่ปลา
ข้าวก็ขี้ลายก็ดอกสิได้กินหรือบ่นะ จักสิได้จักสอบ
เราพี่น้องเอ้ย
คันบ่ลกแห้งบ่ได้กินพี่น้อง
ทำแล้วเรายังบ่มอมลกอยู่ของเก่า
เอ้าบ่ลกแห้งสิบ่ได้กินแล้ว สังเกตซากการ์ตูนโลกหญ้าพี่น้องมาใกล้ๆ หญ้าบ่ค่อยมีแต่ข้าวบ่งามพี่น้องนี่สังเกต ก่อนนี้น้อยซะ
นี่ก็ได้ขืนพี่น้องเอ้ย
สังเกตสังเกต โอ้ลกหญ้าแล้วลกอีหยัง
นี่แต่หยาหยา ร้องไห้ก็เลยเนาะหยา
คือว่าหายแท้ หายไผบาดนี่
อ้าวย่านว่าหูเนาะ
หายไผบาดนี่มาพี่น้อง สิมาหายข่อยบ่
ให้ตากล้อง
หายข่อยปกติ
ให้ตากล้องพี่น้องเอ้ย ตากล้องจักได้ลกน้ำจักบ่
โอ้ย โลกจนหิวหิวจนสั่นแล้วพี่น้อง หิวน้ำ ว่าสิขึ้นละ สิบเอ็ดโมงละ
ใกล้สิขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาลูกแต่เจ็ดโมงครึ่งฮอดสิบเอ็ดโมงพี่น้อง เป็นเวลากันในโลกหญ้ากะ รับจ้างพี่น้อง จ้าง
รับจ้างของตัวเอง
รับจ้างของเจ้าของดอกพี่น้อง กันบ่เฮ็ดกะมันสิแล้วบ่เนาะมันสิได้กินข้าวบ่ มีแต่ใบผักปอดพี่น้อง นี่ใบหญ้าพี่น้องนี่ หญ้านี่พี่น้องนี่
หนาคือเขานี่ก็มี
หญ้านี่ละลายพี่น้องกับหญ้าแดงๆพี่น้องหญ้าแดงๆนี่พี่น้องนี่ จักเฮาสิเฮ็ดจังไดจังสิบ่มีหญ้านะดำนาใส่นะ
ฝนตกใส่
พี่น้องฮู้ก็บอกได้เด้อพี่น้องเฮ็ดจังไดมีแต่รกนะพี่น้องว่ะ รกออกเนาะ คันจะฉีดยาก็บ่อยากเล่นยาพี่น้อง บ่ดีต่อสุขภาพยาฆ่าหญ้าก็ เดี๋ยวเจ้าของสิสู้อีกตายอีก
ใส่กระทิ้ง
บรรยากาศพี่น้องครึ้มมืดๆมื้อนี้ ให้แต่ฝนบ่ตกแม่น ฝนบ่ตกแล้วก็มันมีครึ้มพี่น้องนี่คันแดดห้อย
นี่คือมันกินนี่ก้อนเมฆ
บ่ แดดออกมาแล้วพี่น้อง ต้องใส่ให้นี่ก็สิบ่แล้วแล้วพี่น้องให้บักใหญ่นี่
บ่แล้วดอกเมื่อยนะมันใกล้บ่ให้
ใช้เบิ่งพี่น้องนี่เอาโลกนั่น แม่นบ่เลยให้เดียวนะพี่น้องนี่บักใหญ่ๆนี่ แต่ก็บ่แล้วดอกหญ้ายังหลายพี่น้องนี่สังเกต
มันคือมีแต่
นี่พี่น้องหญ้า หญ้าอลิลอโพดโพเนี่ยพี่น้องนี่ มีแต่ไฟว่าปอดลายลิเอาปอดนี่เฮ้ย มาลกทางนี้
อยู่ทางใดก็ลกเด้อให้มันแล้วนี่นะ
โอ้เต็ม
ลกเป็นนาเป็นนาไป
เต็มกำมือเพิ่นพี่น้อง กันอยากลกค่ะ ได้อีกันบ่บ่ไทยก็ แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิลกระบาดนี่พี่น้อง บ่บ่ไทยสิลกก่อน แต่ซักตูนสิให้
หายแล้วนะ หน้าเขายังว่าสักนี้
หน้าคนอื่นก็หลายกว่านี้พี่น้องอันนี้ธรรมดาอยู่หญ้านี่ ลกประมาณอีก สามสี่ มื้อก็แล้วอยู่ดอกพี่น้องทุ่งนี้นะ หญ้ามันบ่ได้หลายปานผู้ให้ดอกพี่น้องบางให้ก็บ่มีเลย
บางให้นี่ให้มันมานให้นี่
ให้นี่มันมานโพดมันก็เลยมีหญ้า เว้าคืออีหยังที่มานเนาะพี่น้องว่ะ
บ่แล้วดอกให้นี่นะคดแล้ว
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย จบ
คดแล้วแล้วคดแล้วแล้วเมื่อย
ถ้าเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจช่องบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปดอกเมื่อยพี่น้อง เวียกยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องสบายดี